เหนื่อยชิบหายตอนเนี้ย เออ กินเลย อ้าว น้ำหมูสวัสดี
ดี
เย้เด้ โอ้ เดี๋ยว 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 ไม่ ผมก็ไม่ไหวละ เหนื่อยชิบหาย
ดีวันนี้น้องชายกลับมาไว
เหนื่อยมาก หายใจไม่ทันวันนี้ เยโด เอาเว้ย พี่โอเล่ เอาเว้ย
โอ้ ทำไมช่วงนี้มีแต่คนตายวะ นักแบดตาย
สองคนเลยอ่ะ ไอ้อีฟมี โค้ชมี
โค้ชมี if you can
โค้ชของตำรวจเนี่ย
ใช่ แต่เขาไม่สบาย อุ้ย โทษที เขาไม่สบาย เขาลงมาแล้วก็มาผ่าตัดอะไรไม่รู้
มันรู้มันสอนแบบ
ก็ล่าสุดเนี่ย รายการเขาตีกับไอ้เนี่ย ไอ้ที่หัวนู่นน่ะ
ต๊อก
ต๊อกอ่ะ เออ นั่นแหละ
เขามีทีมเขานะ
มี นามคุณเขาจางอะไรเข้ามา คุณอะไร
เขาก็มีทีมเขา
ใช่ ก็ล่าสุดก็ไปแข่งเที่ยวลากดินเนี่ย ที่ว่าแข่งคู่อะ เฮ้ย ตาผมสั้นอยู่ พูดถึงเนี่ย ไอ้โค้ชมีเนี่ย มันเป็นอะไรไม่รู้ แกเนี่ย โค้ชเป๋ง เป๋ง เป๋ง ไม่รู้นะ แต่เอ ปอปลา ไม้โท งองูอ่ะ เป๋งป่ะ
เป๋ง
เป๋ง เป๋ง เป๋ง เป๋ง
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เอา
เป๋ง เป๋ง
เป๋ง เป๋ง ประมาณเอง เป๋ง เป๋ง เป๋ง
เหยียดเค อื้อหือ
เหนื่อยก็พักนะคะ
ยา ยาของ ยาของ เอาที่คนน้อย
ไม่ถึงเรื่องด้วย เราบวกด้วย เขาบวกทุกเกม
เอาเด็กที่ไม่มา
ครับ เกมมัน 260 แล้ว
ค่าเอ็น 260
โอเค อันเนี่ย อันเดียวเหรอ
เอ็นจะถึงขาดก่อน
แสดงว่า
วันนี้หนึ่งลูก
เกี่ยวปะวะ
โอ้ เอ็นนั้นขาดก็
เหยียดเค
สองลูก สามลูก สามลูก 45 กับ
สามลูกเองเหรอ
เกมละลูกปะ หนึ่ง สอง สาม สามเกมอ่ะ 45 กับ
405 บาท
405 บาท
โอ้ย เหนื่อย
แกมีคนมาลองรับหลังนะแกอาจเป็นแค่อัมพฤกษ์
อื้อหือ โอ้โห
สุดท้ายเส้น
ไม่ถ้า
หายใจลึกๆหายใจลึกๆ
ถ้าไม่ลงอีกยาตลอดเรื่อย
79ครับ 79มันยากกับข้าวครับ89ครับ89
เกี่ยว โอเคอ่ะ
bye bye เจอกัน มาป่ะพี่เดียวพรุ่งนี้
เหนื่อยว่ะ
โอเค
น่าจะมาเพิ่งหัก เออปากเบี้ยวเลยนะตีหนึ่งตีสอง อยู่เลย
9 เท่า9 เท่า
ส่งเขาส่งพันเด็กเลี้ยวเขา
มีพี่เป็นแฟน เอสเค เอสเค เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้โอ้ย
ไม่รู้โลก
เดี๋ยวพักผ่อนน้อย เกี่ยวนะพักผ่อนน้อย พอเขาตื่นเช้ามืดเนี่ยเขาพักนอนไม่ออก
เป๊ะ โอ้ยพี่เสียวเลยแม่งช่วงนี้โอ้โหแทบไม่ได้นอนเลย ตื่นทุกชั่วโมงเงี้ย2 ชั่วโมงเงี้ย
เบิร์นดีรู้อ่ะ